แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค เปิดเผยถึงการจัดสรรวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 3 ให้บุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้าว่า วัคซีนเข็ม 3 เพื่อกระตุ้นภูมิบุคลากรทางการแพทย์ ล่าสุดได้รับวัคซีนแอสตราเซเนการวม 182,082 ราย ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ฉีดไปแล้ว 39,483 ราย พร้อมชี้แจงการจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์น้อยกว่าจำนวนที่แจ้งความประสงค์ขอรับว่า เบื้องต้นกรมควบคุมโรคจัดส่งให้ร้อยละ 50-60 ของบุคลากรที่ได้สำรวจไว้ก่อน จากนั้นจะสำรวจศักยภาพการฉีดแต่ละจุดและจัดสรรให้เพิ่มเติมอย่างแน่นอน โดยตั้งแต่วันที่ 5-6 สิงหาคมที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้จัดสรรวัคซีนล็อตแรกไปหน่วยฉีดเรียบร้อยแล้ว และไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะฉีดได้ แต่จะมีการกำหนดหน่วยฉีด ซึ่งมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้กำกับติดตามเน้นความโปร่งใส
โดยตั้งแต่ 5 ถึง 6 สิงหาคม ทางกรมควบคุมโรคได้จัดสรรวัคซีนล็อตแรก ลงไปยังหน่วยฉีดเรียบร้อย ซึ่งต้องเน้นย้ำค่ะว่าทุกๆจังหวัดเนี่ยสสจ.จะกำกับนะคะ เพราะว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีรายละเอียดในเรื่องของการขนส่งการเก็บอุณหภูมิที่ถูกต้อง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ 7 8 9 เนี่ยนะคะ ก็มีการเริ่มฉีดหลายๆหน่วยบริการ และในส่วนของการกำกับติดตามเนี่ยค่ะ ท่านรองปลัดสาธารณสุขก็เรียนย้ำด้วยนะคะว่าทุกๆหน่วยฉีดขอให้ทางสสจ.จังหวัดกำกับติดตามด้วย แล้วก็ในส่วนของความโปร่งใสเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สังคมกำลังต้องการเห็นนะคะ ก็ขอให้ท่านนายแพทย์สสจ.และจุดฉีดทุกจุดเนี่ยสามารถที่จะรายงานมาด้วย